ขุมทรัพย์ทางปัญญาจากชาดก เรื่อง อิทธิ น้ำใจแม่ น้ำใจหญิง อสาตะมันตะชาดก อสาตะมันตะชาดก เป็นชาดกเรื่องแรกของชุดชาดกในอิทธิวรรค ซึ่งเป็นวรรคที่เจ็ดในพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกาย เอกนิบาตชาดก ชาดกเรื่องนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเทศให้กับพระภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งหมดความยินดีในเพศสมณะ คือคิดอยากจะสึกออกไปมีเมียนั่นเอง เนื้อหาก็เป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเมื่อกามราคะกำเริบแล้ว ก็สามารถทำความชั่วได้ทุกอย่าง ที่ทรงนำเรื่องนี้มาตรัสเล่า ก็เพื่อจะเป็นอุทาหรณ์ให้พระภิกษุผู้อยากจะสึกรูปนั้น ได้สติฉุกใจคิดว่าที่จะสึกออกไปมีเมียครั้งนี้ คุ้มหรือไม่คุ้ม เพราะถ้าไปเจอผู้หญิงร้ายๆเข้า มีหวังจมอยู่กับความทุกข์ไปตลอดทั้งชาติ ถ้าดูตามชื่อเรื่องแล้ว อสาตมันตชาดก ก็เป็นชาดกที่ว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับอสาตมน เรามาดูกันว่าชาดกเรื่องนี้ไปเกี่ยวข้องกับมนที่ชื่ออสาตมนได้อย่างไร อสาตมนก็มาจากคำว่า อสาตะคำหนึ่ง และมนอีกคำหนึ่ง อสาตะแปลว่าความทุกข์ ความเจ็บปวด ส่วนมนนั้นตามพจนานุกรม แปลว่าคำศักดิ์สิทธิ์ คำสำหรับสวด คำสำหรับเสกเป่า คำว่ามนนี้เดิมเป็นของพราหมณ์ เป็นคำในบทสวดที่ใช้สวดในโอกาสต่างๆ พวกพราหมณ์ถือว่าคำสวดเหล่านั้น ทุกคำเป็นคำศักดิ์สิทธิ์ ที่ศักดิ์สิทธิ์ก็เพราะเป็นคำที่ออกมาจากปากของเทพเจ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งของพระพรหม ส่วนมนต์ในพระพุทธศาสนาเรียกว่าพุทธมนต์ คือคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้แล้ว นำมาเรียบเรียงเป็นบทสวด พราหมณ์ถือว่ามนต์ของเขาศักดิ์สิทธิ์ เพราะเป็นคำพูดของพระพรหม ส่วนมนต์ของชาวพุทธถือว่าศักดิ์สิทธิ์ เพราะพุทธมนต์นั้นเป็นความจริงแท้ ถูกต้อง หากใครประพฤติปฏิบัติตามแล้ว จะประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ที่จะตกไปในทางเสื่อมนั้นไม่มี พุทธมนต์คือมนต์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประกอบด้วยสองส่วน คือทั้งส่วนที่เป็นข้อห้าม และส่วนที่เป็นข้อถือปฏิบัติ ถ้าสิ่งใดที่พระพุทธองค์ห้ามว่าอย่าทำ ก็จงอย่าทำเด็ดขาด หากไปทำเข้า ความพินาศและความเสียหายย่อมบังเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ในทางตรงกันข้าม สิ่งใดที่พระองค์ทรงบอกให้ยึดถือปฏิบัติ ก็จงทำเถิด เพราะทำแล้วจะเป็นความเจริญ เป็นสิริมงคลติดตัวไป ถ้าหากไม่ทำความเจริญก็จะไม่บังเกิดขึ้น ด้วยเหตุนี้จึงต้องแยกให้ออกว่า มนต์ของพุทธกับมนต์ของพราหมณ์ความศักดิ์สิทธิ์ต่างกันอย่างนี้ มนต์ของพราหมณ์ก็โฆษณาว่าเพราะพระพรหมท่านพูดเอาไว้เพราะฉะนั้นต้องศักดิ์สิทธิ์แต่ถ้าถามว่าแน่ใจหรือที่ว่าพรหมเป็นผู้พูด ใครเห็นมั่งก็จะพากันอึกอึกอักอักตอบไม่ได้เพราะในโลกนี้ไม่มีใครยืนยันได้ว่าเคยพบเห็นพระพรหม แต่มนต์ของพุทธนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ชัดเจนและเป็นคำศักดิ์สิทธิ์ เหตุที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เป็นเพียงเพราะพระดำรัสของพระองค์เท่านั้นแต่เพราะเป็นความจริงที่พิสูจน์แล้วถูกต้องหมดทุกอย่างสิ่งใดที่พระองค์ตรัสสั่งสอนไว้ถ้าไม่ทำตามเดี๋ยวก็เกิดความพินาศขึ้นแต่ถ้าทำตามที่พระองค์ทรงสั่งสอนไว้จะมีแต่ความเจริญฝ่ายเดียวไม่มีเสื่อมเลยพุทธมนต์ที่ว่าศักดิ์สิทธิ์ก็เพราะชี้ทางถูกให้อย่างนี้นั่นเอง ดังนั้นคำว่าอสาตมนต์ถ้าแปลตามรูปศัพท์ก็คือมนต์ที่ว่าด้วยความทุกข์ หรือมนต์ที่ว่าด้วยความเสื่อม จะทุกข์ด้วยเรื่องอะไรนั้นท่านไม่ได้กล่าวไว้ แต่ถ้าดูตามท้องเรื่องที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเทศเรื่องนี้ให้กับพระภิกษุที่อยากจะสึกฟังเหตุที่อยากจะสึกก็เพราะชักจะไปชอบผู้หญิงเข้าแล้วพระพุทธองค์ก็ทรงเทศอสาตมันตชาดกนี้ให้ฟัง เพราะฉะนั้นชาดกเรื่องนี้มุ่งประเด็นไปที่ความทุกข์อันเกิดจากผู้หญิง แต่ว่าอีกในหนึ่งถ้าเรื่องนี้ผู้ฟังเป็นภิกษุณีก็ต้องมองในมุมกลับกันว่าถ้าภิกษุณีเกิดอยากจะสึกขึ้นมาเพราะไปถูกใจเจ้าหนุ่มอะไรเข้าก็ต้องบอกว่ามนต์ที่ว่าด้วยความทุกข์ครั้งนี้เป็นความทุกข์ที่เกิดจากไปหลงคารมผู้ชายเข้านั่นเอง เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเพื่อจะให้ได้ข้อสรุปตรงกลางก็ต้องบอกว่าอาสาตมนคือมนต์ที่ว่าด้วยความทุกข์อันเกิดจากไปหลงไหลใฝ่ฝันในเพศตรงข้าม แล้วที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศเรื่องนี้ก็เพราะไม่อยากจะให้พระสึกนั่นเอง ภาษิตจากชาดก อสาตมันตชาดกชาดกที่ว่าด้วยหญิงเลวทราม อาสาโลกิตะทิโยนามะ เวลาตาสังนวิชติ สารตาจะปะคพาจะ สิกขีสัพพัคโสยถาตาหิตวาปัพพชิสามิวิเวกะมนุพลูหยันติ แปลว่า ขึ้นชื่อว่าหญิงส่วนมากในโลก ไม่รู้จักยับยั้ง พวกนางไม่มีเวลา คือไม่มีขอบเขต ทั้งกำหนัดหนัก ทั้งคะนอง เหมือนไฟกินได้ทุกอย่าง ข้าพเจ้าจักหลีกพวกนางไปบวช เพื่อเพิ่มพูนวิเวก ข้อความในพระไตรปิฎกจบเพียงเท่านี้ ต่อจากนี้เป็นการขยายความ ซึ่งปรากฏอยู่ในอรรถกถา อรรถกถาก็คือคู่มือสำหรับการขยายความพระไตรปิฎกนั่นเอง เหตุที่ต้องขยายความ ก็เพราะในสมัยพุทธกาล ผู้ที่เกิดทันในยุคนั้นโดยเฉลี่ยแล้ว ปัญญาเฉียบแหลม และที่สำคัญ คือได้ทันพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อได้ยินได้ฟังธรรมะสั้นๆ เพียงเท่านี้ก็เข้าใจทันที ไม่มีความจำเป็นต้องปูพื้นฐานความรู้ หรืออธิบายขยายความอะไรกันอีก แต่ว่าต่อมาในภายหลังสติปัญญาของคนย่อหย่อนลงมา จึงจำเป็นต้องมีคำขยายความเพิ่มขึ้น ผู้ที่อธิบายขยายความพระไตรปิฎกนั้น เรียกกันว่าอรรถกถาจารย์ และคำอธิบายอรรถกถาจารย์ เรียกว่าอรรถกถา พระอรรถกถาจารย์เหล่านี้ได้รวบรวมคำอธิบายขยายความข้อธรรมต่างๆ ขึ้นในภายหลัง ตามเรื่องที่เล่าต่อๆกันมานอกพระไตรปิฎก ใครจำได้อย่างไรก็บันทึกรวบรวมกันมา ซึ่งการรวบรวมครั้งแรกที่ปรากฏเป็นชิ้นเป็นอันนั้น เริ่มประมาณพุทธศักราช เก้าร้อย ถึง หนึ่งพัน เนื่องจากเวลาห่างจากพุทธกาลประมาณ หนึ่งพัน ปี เรื่องราวจึงอาจจะผิดพลาดคลาดเคลื่อนกันไปบ้าง แต่ข้อความที่เป็นหัวข้อธรรมที่ยกขึ้นมานั้น ยากที่จะผิดไปจากของเดิม พระเถระเจ้าในอดีตเมื่อจะเขียนคำขยายความ ก็พยายามที่จะไปค้นหลักฐานมาให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ เมื่อลงมือสอบสวนกันแล้ว ก็ได้ความว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นที่เชตวันมหาวิหาร ซึ่งเป็นวัดที่อนาถบิณฑิกะเศรษฐีสร้างเอาไว้ สาเหตุที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสชาดกนี้ ก็เพราะทรงปรารภพระภิกษุรูปหนึ่ง ผู้กระสันกระวนกระวายในเรื่องเพศตรงข้าม แล้วก็คิดจะสึกนั่นเอง พระพุทธองค์ก็ได้ตรัสขึ้นว่า ดูก่อนภิกษุ ขึ้นชื่อว่าหญิงส่วนมากนั้น ไม่น่ายินดี ไร้สติ ลามก เป็นผู้ที่มีเบื้องหลัง เธอจะกระสันปั่นป่วน เพราะหญิงเลวๆเช่นนี้ทำไม พระพุทธองค์ทรงต้องการจะให้สติกับพระภิกษุ ก็เลยต้องทรงไปคัดเอาเรื่องเลวๆหนักๆของผู้หญิงมา ผู้หญิงดีๆก็มีอยู่ ไม่ใช่ไม่มี แต่ท่านไม่กล่าวถึงตรงนี้ เพราะต้องการจะชี้โทษให้ได้สติ เพราะฉะนั้นจะต้องเอาเรื่องร้ายๆของผู้หญิงมาเล่าให้ฟัง จะได้หมดความคิดที่จะสึกไป แม้บวชเป็นพระก็ไม่ค่อยจะสบายอกสบายใจอยู่แล้ว ยิ่งถ้าสึกออกไปนี่ ปางตายเชียวนะ หนักยิ่งกว่าเก่าอีก นี้ก็เป็นวิธีที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงให้กำลังใจพระภิกษุด้วยการตำหนิ จะเห็นว่าการตำหนิก็เป็นการให้กำลังใจได้เหมือนกัน อาทิ เอาละ เธอจะกระสันปั่นป่วน เพราะผู้หญิงเลวๆเช่นนั้นทำไม อยู่กับพ่อเธอลูก ยังโง่สึกไปเลย แล้วทรงนำเรื่องในอดีตมาสาธก ด้วยการระลึกชาติไปดูครั้งในอดีต เมื่อยังบำเพ็ญบารมีเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ ยังไม่ได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ทรงระลึกไปดูด้วยปุพเพนิวาสานุสติญาณว่า เมื่อครั้งในอดีต พระองค์ได้เคยมีประสบการณ์ร้ายๆ เกี่ยวกับผู้หญิงมาอย่างไร ก็อุตส่าห์ไปค้นหาที่ย่ำแย่ที่สุดมาเล่าให้ลูกฟัง เพื่อที่พระลูกๆจะได้มีกำลังใจบวชต่อไป ผู้หญิงดีๆอีกตั้งเยอะ ไม่ระลึกมาเล่าให้ฟังหรอก เพราะถ้าเอาเรื่องดีๆมาเล่าที่คิดจะสึกก็เลยมั่นใจยิ่งขึ้น แต่ทรงเอาผู้หญิงแย่ที่สุดมาเล่าให้ฟัง แน่นอนถ้าวันไหนฝ่ายภิกษุณีเกิดอยากจะสึก เพราะถูกใจเพศตรงข้ามขึ้นมาบ้าง พระพุทธองค์ทรงทราบเข้า ก็คงจะระลึกชาติเอาผู้ชายแย่ๆ มาเล่าให้ภิกษุณีฟังเหมือนกัน จะได้เลิกความคิดที่จะสึกนั้นไปเสีย